สวัสดีครับวันนี้เราช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกนะครับ ตัวนี้เป็นโฟล์คคาราเวลรถตู้นะครับ มีสไลด์ซ้ายขวานะครับ ตอนนี้ลูกค้ามีกุญแจดอกเดียวต้องการนำเพิ่ม ช่างกุญแจเอชินจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมลงโปรแกรมชิปรีโมทเป็นที่เรียบร้อย จะ test เรื่องของ central lock และระบบสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ร้อนมาก เราจะรีบๆเร็วๆนะครับ นี่ล็อกนะครับ unlock ครับ original นะครับ ของที่เราโปรแกรมขึ้นล็อก unlock นะครับ ต่อไปสไลด์กดค้างไว้นะครับ ประตูวิ่งปื๊ดนะครับจะปิดสไลด์เข้ามากดค้างไว้ปึ๊บเป็นที่เรียบร้อยเข้ามาสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกบิด on ต้องรีบๆร้อนครับ เป็นที่เรียบร้อยในการโปรแกรมโฟล์คคาราเวลนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจสามารถติดต่อเราได้ที่ 0955636282 ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ